แถวนั้นบ่
อ่าเจาะน้ำน่ะบ่มันเจาะน้ำยากมันบ่อยากพอใช้นะ
โอ้บ่อนอันดินที่บ่อนพ่อน้องอึ่งนะ
ได้ยิน แม่นได้ยินเพิ่นเว้าคอมเมนต์มาน่ะนะ
บ่แล้วบ่อนพ่อน้องอึ่งมีอยู่บ่น้ำจ้ะ
แล้วก็มีอยู่แต่ว่าเจาะน่ะมันมันฮอดหน้าแล้งอะมันมัน
โอ
ใช้บ่ได้สิ้นะ
มันอยากเบิดโลด
เบิดโลดสินะ
อื
หรือว่ามันเป็นเฮา
อืม
ม
เจาะเฮาเจาะบ่นั่นบ่เนาะ
บ่เลิกบ่
บ่บางทีก็
มันบ่เลิกก็มีเนาะ
มันเป็นน้ำเขตบ่มีน้ำ
พื้นที่เนาะ
เฮาต้องถามพวกที่เขาเจาะนะบ่แซน
แต่ว่าเรื่องไฟ แต่ว่าเรื่องไฟนี่โอเคเขาเจ้าว่านะ
อืมๆๆๆ
อืม
เรื่องไฟนี่โอเค
อื
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องน้ำนี่ยากยากนิด
ม กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันมานี่ก็ยังอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นทั้งบ่แสนว่าสิพาไปเลาะเบิ่งที่ดินว่าซั่นเนาะสบุญก็มาแจ้งข่าวดีสมทบเงิน สี่พัน บาทพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ได้อ้ามดีใจนำที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นเนาะที่เมตตาทางบ่สิงเพิ่นสบุญก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ยินดีต้อนรับคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะบ่าวแสนว่าสิพาไปเลาะเบิ่งที่ว่าซั่นรอทางสบุญบันนามาว่าซั่นเนาะเมื่อกี้นี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยตอนสบุญมาฮอดนะตอนนี้แดดออกแล้วตอนนี้เนาะว้าเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วก็แดดออกก็แบบนี้แหละพี่น้องแล้วเนาะช่วงลงไห้ลงนาทางสบุญก็คือได้เว้าไปหั่นแหละ ฤดูนาไปทางไกลบ่ได้ฤดูฝนสบุญก็ต้องอยู่น้ำใกล้ๆแถวนี้พี่น้องเลยบัดอีกโดนไปทางสบุญอ่าดำหน้าแล้วแห้งอ่าทางลูกแห้งบ่ได้ไปน้ำทางสบุญก็สิไปผู้เดียวตลอดก็เดินทางไกลบ่ได้เนาะ มันนี้มีหลายคู่หลายคนมามีทางเบาต้าเบาเวียดพี่น้องเลยคือเก่าคือเดิมเพิ่นแหละ
ได้บ่จะดี
พักกัน
ดึงกันว่าบ่หายดิ
ไปเลยนะ ไปคัดไป
พากันเป็นพากันสันโลก
อื้อหือสุดยอดเลย
มีหยังอะนะ มีหยังบ่แซนเจ้าเฮ็ดหยังอะนะ
ฮะ
ดมมันแดง
ลมมดแดง
โดยสบายด
สบายดี
ี ข่อยละว่าเจ้าเฮ็ดไปซัง
เมื่อวานบ่มื้อวานนี่มันให้ข่อยเนาะ
บอกข่อยว่า บอกข่อยนี่นะจะวนไป
บ่
อ่า
ฮะ
ข่อยว่าปล่อยมันกัดไปสินะให้มัน
อ่า
ให้มันรับกินข้าว
อ่าอ่าอ่า
นะใช่บ่เฮ้ยไหนมันก็
โดย
อืม
เฮ้ยหน่อยก็ปัดออกมาดิ
แล้วก็ปั้นออกวันนี้
น้ำลายบ่แตกบ่ถือกินมดแดง
แต่งนิดนึงอยู่
<laughs>
แล้วก็ปั้นออกวันนี้
โดย
อ๋อถ้าหอมดีแล้ว
เจ้าเชื่อบ่เวลาคนเป็นวินเป็นหยังนี่ดมมดแดงนี่ส่วงเลย
แม่นแม่น
ใส่ถุงยางมาดมมีแฮงมีแฮง
ฉีดแห้ง
สมมุติว่ามีไผมีซีนแห้งที่หยังสิเฮ็ดแห้งนี่เอามาเอามาปะไว้ให้หมูแดงมันกัดมันหยังนี่
มันจะ
แล้วก็เอาไปปิ้งนี่โอ้ยแซ่บสุดยอด
รสชาติดีเนาะ
แม่นบ่
เลยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อืมรสชาติดีเด้
เคยเคยอยู่บ่เจ้าก็ได้
เคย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 
มันเหนียวใส่
เคยแล้ว
เคย
มันมัน
อืม
ให้มันกัดเด้
บ่พี่น่ะตัวนี้แฮ่งหังใหญ่พี่น่ะบ่แซนมีแม่เป้งบ่จักนี่
เออเป้งจังเนาะ
ลองมึงดู
ควบควบจังติ
สั่น
อ๋อที่ว่าคนคนนี้
สั่น
พี่
มาอยู่
พี่พี่พี่สองหังพี่น่ะ
โอ้ เสียงหัวไว้ซ้ำเนาะ
บ่สาลีว่า
สั่น
อะไร
ยาได้ล่ะว่ะ
ไม่เก่งไม่ได้เห็นว่าได้ไม่เก่ง
เออ โอ้แม่นอยู่ไปเปลี่ยนก็เชิงนั่งเชิงครับไงโอ้ตุ๊บ
อืม อ๋อ
ไปจะไปก่อยดิ
เรียกตกมานี่ละ
อืม
เออ
ไต่มึนเลย
ขนาดบ่นั่งกินข้าวได้พี่น้องเอ้ยนี่มีหังมดแดงกะ
ไปจะได้เคลียร์กับบ่แสนใหม่แล้วมื้อนี้
อืม
เอาเนาะมันจัง
เอ้ย
นั่นเด้
ฝนตกกี่นี่
เออฝนตก
ตอนนี้แดดออกบาดนี้
ตกแล้วก็ฮ้อนแลดด้วยเนาะ
เบิดซำนี้โลก
เฮ้ยจักได้ใดจังวะ
มนุษย์ของเฮา
เอ้าเฮ็ดได้นี่นะ
อ้าวเด้ เอาเฮ็ดบ่
แม่นบ่
เข้าไปหาเฮ็ดแถวนี้มันจักจะบ่ เจ้าพ่อนี่มันอ้อไอ้บ่จักบ่แรงนี่
เออ เห็นแม่เบาสิงแล้วว่ามันออกดอนนี่แล้ว
บนบ่ซิงไปหา
เออ
ว่ะ นี่ดอนนี่ เฮ็ดออกแล้วว่าข่อยหาบ่ได้เขาแล้วว่ะ
เออ
มันเคยออกอยู่ได้แต่เก่าก็ได้แล้วว่ะ
เพราะมันก็เป็นป่าเฮ็ดเด้เนาะป่าแถวเขตนี้มันเป็นป่าดงอยู่แล้วเนาะ
คืออยู่ได้ ไปแม่เจ้าเข้าไปหาเบิ่งคันว่าเห็นแล้วก็เอิ้น
ว้าย
ป่าหน้าหาม
เงียบเลย
เงียบเลยเหรอ
<laughs>
นี่เด้อ
จะเรามาใช้ลงทางอยู่ใช่เด้วะเนี่ย
อย่าเหลือแต่คนยางก็ออกมาเนาะ
โอ้ยพ่อก็เอาเอาเลยเอาไปเอาแล้วข่อย
แม่นบ่
ถ้าเอามาบ่ได้บ่ได้บ่เดี๋ยวจะเชิญหมู่
เอาเบิดแล้วก็มาเฮ็ดเด้อบ่
เออ
เออ
เฮ็ดนอกว่าว่ะ
เออ
เคยอยู่บ่เคยไปหาเฮ็ดเลยเวลาเห็นเลย
เคยเคยเคยไปอยู่ เคยไปอยู่คือจังไงแต่ว่า
อืม
เวลาเฮ็ดเฮ็ดหมูเอิ้นง่าย
แต่บ่ค่อยมานหรอกมีแต่เล่มมีแต่ลำเก่าเพิ่น
ไปพ้อแต่บ่อนหมู่เอาบ่เบิด
แม่นฮู้ว่า
เออ
พูดดีๆ บ่ค่อยมานปานใด
บ่มานบ่บ่สาลีได้มานอยู่บ่เจ้าก็ได้
เฮา
บ่ประมาณคือกันนะ
จักว่าลืมโพนเฮ็ดแล้วจักบ่าวแสนก็ได้
มันว่าเฮาอ่ะเฮาอาจจะบ่ฮู้บ่ฮู้อันจุดมันน่ะนะคือผู้เคยไปเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้หามั่วเด้สิไป
บ่ฮู้หม้องเนาะ ฮู้หม้องฮู้จุดมัน
เนี่ยแล้วเป็นผู้บอก
เอาตามที่ว่าพื้นที่มันเคยออก
แม่น
คน คนที่มันเคยออก
สมมุติเพิ่นเคยเอาบ่อนนี้แล้วเพิ่นไปจอบเนาะแล้วมันออกอะ
โดย
แม่น
อืม
ก็คือเฮาบ่จักนี่เฮาก็หาเลาะบัดนี้เนาะ
อืม
หามั่วไปเลยนะ
มั่วไปเลยนะ <laughs> มั่วไป
มั่วไปเลยบ่
มาทุกคน
เลยเด้เฮาบ่จักหม้องเพิ่นเด้
เออ
โดย
อา
กินข้าวยากกินนี่พี่น้องไอ้ติ๊บข้าวบ่ทันได้เมียนอยู่หั่นน่ะ
แม่น
โดย
ของกินก็บ่ค่อยแซ่บปานใดหรอกสมบูรณ์เด้
อ่าเข้าแต่เบิดบ่
ฮะ
ข้าวจนเบิด
<laughs>
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดมื้อนี้
บ่กินข้าวบ่แซ่บ
เออกินข้าวก็บ่ค่อย
เบิดสองติ๊บติ๊บหนึ่งก็ค่อยเอาไปเมียนนะ
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด บ่ดีใจเด้เอามาเบิดชิ้นน่ะบางมื้อเฮาเอามาน่ะบ่เบิดน่ะบ่
เมื่อคือเก่า
เออมื้อคือเก่าบ่คักปานใด
เมียว่าโอ้ยเอาข้าวไปก็ยังคือเก่าบ่กินข้าวอยู่บ่บ่
เออ เพราะมันเป็นข้าวเย็นแม่นแล้วเนาะคันเฮาเอามาแล้วบ่บ่ได้กินน่ะ
แม่น แต่ป้าข่อยยังจม
แต่ว่าก็ม่วนเลยเฮามาแบบกินข้าวอยู่ในริมป่าริมหลอมจังซี้น่ะ
แม่น
กินหลายผู้หลายคนมาคบกันแล้วก็กินนำกันก็เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บพร้อมอีก
โดย มื้อมีแต่ขยะเฮาแหละใส่กระสอบไว้แล้วจะได้เฮาเองได้สิกินข้าวบ่แซ่บ
เออ เออ แม่น
<laughs> ก็ได้ขยะไปเฮ้ยนี่เพราะว่าแม่นขยะเจ้าของ
เฮ็ดเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ อืม อันนี้มีธงใช้อยู่น่ะ
เออโดยๆอืม
อืม จักหน่อยสิพากันเก็บจูดเอาบ่ได้
อืม
โดย
อืม
ถ้าสบุญนำมาอยู่
ไปไส
อ่า
มาเลยสิไปไสบัด
ว่าสิพาเราไปเบิ่งดินอะนะ
โอ้แม่นแน่เนาะไปเบิ่งไว้เนาะ
อ่าไปเบิ่งนำกัน อ่าไปเบิ่งนำกัน
โดย
ว่าเรามักบ่เนาะ
ว่าเป็นจั่งใดอะนะ เฮาก็ตามมาเบิ่งเราสิจั่งใด
อืมอืมอืม
ก็ยังเฮาก็ตั้งตัดสินใจบ่ได้เลยเนาะ
แม่นอยู่
<laughs> ต้องไปถามตัวจริงแล้วก่อน
เลย
อ่าแต่ว่ามี เอฟ ซี บางท่านมันก็ว่าเจาะน้ำยากว่าซั่น
แถวนั้นบ่
อ่าเจาะน้ำน่ะบ่มันเจาะน้ำยากมันบ่อยากพอใช้นะ
โอ้บ่อนอันดินที่บ่อนพ่อน้องอึ่งนะ
ได้ยิน แม่นได้ยินเพิ่นเว้าคอมเมนต์มาน่ะนะ
บ่แล้วบ่อนพ่อน้องอึ่งมีอยู่บ่น้ำจ้ะ
แล้วก็มีอยู่แต่ว่าเจาะน่ะมันมันฮอดหน้าแล้งน่ะมันมัน
โอ
ใช้บ่ได้สิ้นะ
มันอยากเบิดโลด
เบิดโลดสินะ
อื
หรือว่ามันเป็นเฮา
อืม
ม
เจาะเฮาเจาะบ่นั่นบ่เนาะ
บ่เลิกบ่
บ่บางทีก็
มันบ่เลิกก็มีเนาะ
มันเป็นน้ำเขตบ่มีน้ำ
พื้นที่เนาะ
เฮาต้องถามพวกที่เขาเจาะนะบ่แซน
แต่ว่าเรื่องไฟแต่ว่าเรื่องไฟนี่โอเคเขาเจ้าว่านะ
อืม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 
อืม
เรื่องไฟนี่โอเค อ่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องน้ำนี่ยากยากนิดนึง
อืม แม่นในเรื่องน้ำเห็นบ่บ่อนแถวน้องพามีน่ะยังบ่มี
อือ หม้องบ่มีก็บ่มีดีได
แม่นแม่น
มันบ่แม่นเส้นสายน้ำเด้
โดย
เฮาเจาะมันก็บ่มี
โดย แม่น
หั้นนะ
เราก็ต้องมันถามเบิ่งก่อนเนาะถึงเทื่อไปเราหาน้ำหาในยากก็ได้เฮ้ยเนาะ
แม่น
โดย
เอออีตนเราได้เราแฮงอยู่พี่ก็น้ำอาบก็ยากอยู่ยังไปอยู่บนไม้ยังยากน้ำอีกอยู่
<laughs> จังว่าว่า อืม หาเขตนี้ก็บางเทื่อเราเจาะน้ำง่ายก็มีเส้น
โดย
โดย
จังว่าไปเบิ่งก่อนแล้วก็ทั้งนี้ทั้ง
กราบแวดบัด
อืม
นั้นก็ขึ้นอยู่กับเราคือเก่าแหล้ว
โดย
สมมุติว่าเรามักอยู่ไสเราก็ก็ได้ซื้อให้เราคือเก่าหั้นนะอีงตามผู้อยู่เนาะ
อืม
แม่น
ปลูกเพื่อนตามใจผู้อยู่คือเพิ่นว่าผู้อู
อ่า แม่น
ผู้
ตามใจผู้นอน
ตามใจผู้นอน
อ่า
อืมแม่นอยู่ซื้อให้เราก็ก็ให้
ที่จริงเราก็ อยากเข้าไปหาอยู่ทางในบ้านในเมืองพู้นแหล้วบัดนี้ เราแบบว่า
อยู่ผู้เดียว
เราแบบเราแบบ ขนาดว่าอยู่ที่แต่นั้นก็ยังว่าใกล้ใกล้คนแท้แล้วว่ะ
อา
เอ้าว่ะบ่ใกล้คนสิได้ไปอยู่ใกล้ไผว่ะ
<laughs> อยู่ป่าอ้อยนี่เพิ่นบ่ขายให้บ่
บางเทื่อ
เออ
แถวนี้บ่อนเราอยู่นี่
บางเทื่อก็สิได้เว้าความ
หัวอยู่นี่แพงได้จังบ่
ดีให้เนาะสิ
โอ
สมมุติว่าซาวนี่หน้าทางซาว
้
ไปฮอดพุ่น อ่าร้อยเมตรนี่แล้ว สองแสน สองแสนหกบ่แล้วว่ะ
โอ้หมดแล้วเอาฮอดร้อยเนาะเฮาก็เอาสิบคูณยี่สิบสิโอ
สองแสนหก ถ้าว่าบ่ขายบัดนี้บ่ได้เราบ่ขายไป้ซี้น่ะ
เราอยากได้หลายๆให้มันจุบโลดซื้อหยังก็ซั่นซะ
เออสมมุติว่าเราเราเราสิขายเป็นแบบซี้ถ้าว่าขายแบบนี้บ่ย่อยน่ะบ่ได้ขายแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีหม้องเราแบ่งขายคืออยู่ในแต่ว่าคันอยู่ในน่ะได้แต่ว่าแบ่ง
อ๋อ อ๋อๆๆ
อืม
ขายไปคือมันบ่ได้ก็คือว่าจะแบ่งขายให้เล็กน้อยว่ามันเป็นมันเป็นขั้นน่ะมันเป็นดินเสียว่าสมมุติว่าเพิ่นสิเฮ็ดนั่นซื้อไปเฮ็ดนั่นลงทุนนั่นนี่มันก็พอดีแบบเป็นสินดินดินแบบบ่นั่นน่ะนะ
อืม อื
อ่าดินแบบบ่บ่โอเคมันแบบว่าดินดินขั้นเลยเด้
ม อือๆเฮาก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะ
อ่าเพิ่นก็เลยว่าเอ้า
โดย
อืมๆ
เป็นดินหน้าทางน่ะเพิ่นจะขาย
อืมถ้าเป็นดินนาทางกันคือว่ายี่สิบคูณร้อยสิก็เป็นแสนสองแสน
งามไปโลดนะ แสนหก
โอ้
เติบหนึ่งอยู่เดะ
แถวนี้บ่แถวเฮาอยู่นี่บ่
เออแถวเราอยู่นี่สมมุติ
แม่นๆโดย
โอ
ว่าวัดจากหน้าทางมาฮอดเช้านี่แล้วก็ยิงยาวเข้าฮอดในพุ่นน่ะ
้ เป็นร้อยร้อยเมตร
อ่า ร้อยเมตร
สองแสนหก
สองแสนหก
ฮะ เอาพอสาลีพออยู่บ่
เอาไหมบ่สลี
ฮะ
เอาไม่เอาเลย
สองแสนหก
เอาไหม
เอายัง เอาจริงๆแล้ว
เอา
โอ้บ่มีเงิน
สองแสนหกนึงเด้
บ่มีเงินฮอดพูน
สองเจ็ดหก
เออเจง
คำว่าสองแสนกีบมีอยู่
บ่เสร็จแล้วสิจกออกมาแล้วพู
มีอยู่สุดตรงนี้
เออเอาแสนคืออยู่บ่แสน
คือหาหันเด้อ
นี่
เด้ <laughs> ใบ
บอกว่าไหวเนาะ
ใบกาแฟได้นี่
โอเค
เออ
เด็กน้อย
มีหมู่อ่ะนี่
เด็กน้อยก็บ่ได้อยากเอาได้ใบนี่ครูมือนี่
เออ
อันนี้ได้
บ่ได้เอา
เออ
ไม่ค่อยก็ได้อยู่
มันบ่อยากเอา
เออ
เออมาเวียด
เก็บเด็กเก็บหน่อยเดี๋ยวมันก็ลายเองมั้ง
เออ
อืม
เด็กน้อยก็แค่แล้ว
บ่ คอยไปซื้อคอยไปซื้ออยู่ห้านอันนั้นน่ะ ยังมีอยู่เลยอ่ะยังหาร้อยอีกมาอีกได้
นี่ตาม
ตะกี้ข่อยก็มาคู่คือกันแล้วไปให้เพิ่นหาร้อยน่ะก็เลย
บ่มีครูซ้ำมื้อนี้
ก็เลยบ่มีคู่ว่ะนี่
<laughs>
อ้าวว่ะ
ใบแต่ข้าวตะกี้แห้งใบหากีบ
เออ เก็บไว้เนาะ
ใบละกีบข้าวตะกี้เนาะ ใบละกีบห้ากีบสิบกีบ
ตัวนี้ตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่นี่ตั้งแต่หนึ่งพันเก้าร้อย
เบิ่งดู
เก้าหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
โอ
ปาโต้ มาลบสองพันยี่สิบห้า
จักปี
หลายเติบ
สิพ่อยงยุ่งมาก
เท่าไรก็กินอีปีเท่าไรก็
หนึ่งพันเก้าร้อย
แปดแปด
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
สี่สิบบ่แม่นสี่สิบปีเลยบ่
ฮะ
ฮะ
ฮอดบ่
ไล่เบิ่งดูเอาลบ
ฮอดบ่
มาเบิ่ง
เบิ่งว่าแอน
ลองไล่เบิ่งอ๋อ
ไล่เบิ่งดู
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อย
เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อย
แปดแปด
หนึ่งพันเก้าแปดแปดเออ
แปด อืมเบิ่งมาก่อน
แปดแปด
หนึ่ง
พศเพิ่นน่ะ
เก้าแปดแปด ลบ
ถือว่ายังใหม่อยู่เด้นี่น่ะ
สอง
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
เนาะ
สอง ศูนย์ สองห้าสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดปีพู
สามสิบเจ็ดปีเกิดก่อนเกิดก่อน
สองร้อยสี่สิบเลย
บ่ธรรมดา
สุเจ้า
เกิดก่อน
สามสิบเจ็ดปี
แต่ยังไม่อยู่นะฮะ
แม่น
โอ
กูฮอดอายุเขาอีกเนาะ
้
แม่นแล้ว
สามสิบเจ็ดปี
กูฮอดอายุเขาอีกเลยพวกนี้
แต่ แต่ข่อยเกิดก่อนมันหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่ธรรมดาเด้อใช่
สามสิบเจ็ด ข่อย
เอา
ข่อยเกิดลื่นเพิ่นน่ะสิบปี
อ่าคือเจ้าว่าลื่น
อืม
ข่อยท่านได้ใส่อยู่
เรียกว่าเขาเกิดมาก็เห็นได้ใบพวกนี้น่ะ
แม่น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 
แม่น
เออแต่ข้าวอยู่น้ำพอแล้วแม่ก็เห็นด้วยเนาะใบนี้
อืม
แม่น
ฮะ
แม่นไป
ใช่พ่อแม่ให้ พันหนึ่งสองพันไปนี่แหละ
บัตรใบพันนี่เด้อจ้ะ
อ่า
เบิ่งเด้อบัดนี้ ไปพันกะสีรุ่นเล่าวข้าวเดียวกันหั่นแหล้วเอาบ่แซนบัดนี้
ผู้ชม เพราะว่ามันก็เห็น
เจ้าว่าไปพันก่อนมาจาก
เออตัวนี้
เบิ่งดูปีได้บัดนี้
นี่สองพันสามสองพันสาม
เออสามเอา
มันสาม
สองพันสาม นี่ก็สองพันสามคือกันส่วนลายไม่ใช่สองพันสามได้ใบ้พัน
โอ แต่ใบห้าร้อยนี่โดนอะไรเนาะ
เออ
เอาสามซื้อเด้อสามเจ็ดมาแรงนี่เด้อ
ใบเริ่มต้น อ่ะมีแต่สองพันสามและเก้าไม้กับสอง
ชื่อสั่งเลขบ่ได้ออก
ฮะ
พันสาม
เลขบ่ได้ออก
ไม่ได้ออกบ่
โดยสบายดี
โดยสบายดีเจ้าเกิดท่านบ่ใบห้าร้อยใบนะ
มืออื่นมืออื่น
แล้วเกิดท่านบ่ไหว เจ้าซื้อต่อข่อยไหมข่อยขายบ่แพงดอก
โอ้ ไปทาง
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งไป
ข่อยท่านฮอดใบร้อยอันเขียวๆนั่นผู้
เออยอมได้จ้ะ
เป็นเราเคี่ยวนี่มันตามหญ้าบ่ ตามหญ้าตามเฮือน
เออ ท่านอยู่นี่ฮะ
เปิดกระทันคือกันท่าน
ท่านนี่ได้เบิ่งแน่
เจ้าไล่เบิ่งแน่
เงินใบนั่นเกิดนะ
เจ้าเกิดทันบ่
ข่อยเกิดบ่ทันขอสอบนะแต่ว่าใบห้าร้อยนี่ข่อยเกิดทันอยู่
เกิดท่านได้ใช่บ่
ไม่ใช่วะ
เออบ่ทันเออ
ท่านได้ตอนนี้เจ้าก็ได้จับอยู่
อันนั้นแน่แต่ว่า
เกิดน่ะบ่ทันแต่ว่าได้ใช้
เออพอสอนี่เกิดบ่ทันพอสอนี่
อืม
แต่ว่าได้ใช้
สามเจ็ดปีเขาว่าสี่สิบเกือบถึง
สามสิบเจ็ดปีเนาะ
รุ่นเงินหมอกๆกันว่าโตใบร้อยบ่นั่นน่ะปีนั้น
อืม
ใบห้อยกีบห้อยเกิบข่อยยังเห็นอยู่
น่ะ แม่นบาวต้านั่นยังได้เอาไปซื้ออันขนมกอกยาอยู่
ลุงกอกยา
จักอยู่แล้วว่าขนมกอกยามันเป็นมัน
มันเป็นเนียบ่
เออเป็นหลอดเป็นหลอดอันเป็นชิมๆเขายังทันได้ชื่อ
อ่าๆ
เออ
อยู่
มันก็ได้ชื่อถึงกัน
เจ้าเคยบ่จ้างเบิ่งโทรทัศน์เจ้าทันอยู่บ่
บ่ทันตัวนี้
นะ
บ่ทันนะ
ข่อยละทัน
เออบ่ทันยอมตัวนี้
ข่อยละไปจ้างเบิ่งโทรทัศน์ข้าวตะกี้มีเงินซาวกีบแล้วก็ไปจ้างเพื่อหมู่ได้สามคนซาวกีบเนาะ
เออ
แต่ข้าวตะกี้ฮะ
เนาะ
เพราะว่า
ม่วนได้
รุ่นรุ่นบอต้านั่นก็ทันแต่
บ่
บ่ได้บ่ได้หลายปีนะ
สมัยก่อนเนาะ ถ้าว่ามีโทรทัศน์ถ่ายไว้คงสิคงสิบรรยากาศคงสินั่นเนาะ
แม่น
โอ้คักแล้ว
คนไปเบิ่งโทรทัศน์อื่นอื่นเนาะ
นั่งนี่ป๊าแป้นเฮือนจนเกลี้ยงบ่ได้มีโทรทัศน์นะ
ได้ยินแต่พ่อว่าเจาะปองส่ง
<laughs>
เทื่อขึ้นปลายคามแล้วว่ะคอยลงไปเบิ่งโทรทัศน์
ไปจ้างเบิ่งหมอลำเรื่อง
เออ ขัง
ข่อย
คักแน่ได้
อืม
เออผู้ใดมีโทรทัศน์นะ
ที่ข่อยอยากไปเบิ่งข่อยอยากเบิ่งว่ามันหยังคนคือสร้างเข้าไปทางในแท้ข่อยว่า
เอ อ
คงคิดเดียวกันแต่เนาะ
ข่อยมาคิดความคิด
เฮาก็ว่าเอ้าเขาคือเขาบ่อยู่ได้นะ
อันนั้นแล้วข่อยคิดนะ
ข่อยคักแล้วหันเบิ่งหมอลำ
<laughs> คือมีคนติ
เออหันเบิ่งว่าก็สิหันนั่นพอตู้แล้วก็เว้าว่ามันมีคนน้อยๆเฮานี่มือนี่บักหล่าเอ้ยแล้วว่าเขาไปอยู่หา
เออ
เออ
เออพอตู้ลงไปดำนาเห็นแล้ว
อ่านเบิ่งดิ
เออเพราะบ่
หันเบิ่ง บ่มีหยัง
เออเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เว้านัวหัวม่วนได้มื้อนี้ เว้า เว้าสู่กันฟังเนาะเออ
ไปมาไหมน่ะ โอ้
เออ
ย เออบ่ได้เด้
เออลืมเนาะ
ยึดบ่ยึดบ
เออบ่ได้
ลืมเนาะ
่
เด้
เออ
ว่าจะถือเห็นลืม
เอาประมาณนี้แหละบ่เวียดแล้วมืดตึ๊บแล้วบ่จักจักหมู่เว้าเรื่องหยังแล้วว่ะ เอ้ยแต่เก่าขมับยุงครบแล้ว
คิดบอกบอกบ่ถือเอาไปได้ก็ปั๊บปั๊บอยู่ก็ได้
<laughs>
หนึ่งพัน เก้าร้อย
ยาอุดยุงเอาไว้บ่อยู่บ่
บ่อยู่คนน้อยแต่ได้ยุ่งไก่
เออ
ว่าแล้ว
ไล่อยู่ภาคทางผู้คนผู้นั่งอยู่พี่พี่
ต้องต้องไปเสียบทางผู้ทางหลังเบาชาลีผู้
โอ้
แม่ผู้สิด้วยนะ
เป็นรายไกลบ่
อ่
ธรรมดา
มันลมมันพัดมาที่เนาะ
าเบาตาบ่ได้ธรรมดาเด้
คือหันผู้สาวนะบ่นะ
หืม
คือหันผู้สาวบ่
แม่นแม่
แม่
เมียได้ยินเหรอเนาะ
เฮ้ยอันเลขมันออก
อย่าเว้าดังนะ
ก็บ่ได้ต่างกันปานใดกับ
ฮะ
เด็กได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
กดอันนั้น กับกดนำโทรศัพท์กันเนาะ
เลขสี่วะ
หนึ่งสี่หก
มันก็เดียวเอ้ยก็กดคือกันนะ
สี่หก
หนึ่งสี่หก
<laughs> เนาะ
เลขเสือเนาะ
โอ้คืนนี้เลขเสือบ่ออกนะโอ
อันนี้เขาบอกอยู่ข่อยผ่านเห็น
อันมีสี่หกก็ถึง
้
เจ้าขาเงิน
รถน่ะ
คือบ่บ่
ข่อยผ่านเห็นเจ้าอันว่าขางู
ไหน
ฝากรถที่ออกกับเสืออย่างเงี้ย
ธรรมดา
เขามันออกแล้วแปลถึงเบิด เนาะ
ฝันเห็นว่าแซนบ่นะ
เอ้า
เราผ่านเห็นบ่เชน
เสือบ่น่ะ
เออเราฝันเห็นว่าแซนเราแซนก็แซนเสือแล้วว่าตะ
ขางู บัดมือก่อนนั่น
เสียนกระชอเสือ
ฝันเห็น
เสีย
บ่
เสียนก็ช่างว่าแล้วเนาะ
มือก่อนน่ะพันนั่นว่าบ่แซนใช่ว่าน้ำมันรถให้ห้าสิบพันนะว่าอยู่
อืม
บ่ได้มันออกหยังบ่เลย
มื้อนั้นมันออกเลขนาค
เอาเรื่องยุง
ยาง
อะนะ
โอ
นาคบ่
ฮะ
้
ยัง
บ่ได้งวดก่อนนั่นเด้เนาะ
หมดก่อนก็เลขควาย
เมื่อก่อนน่ะช่วย
บ่แซนนี่สงสัยให้ให้
ห่วยบ่
อ่า
โชคให้เฮงเลยฝันเห็นแล้วเลขออกโลดแล้วว่ะ
เลขออก
เออแสดงว่า
คืนนี้ฝันเห็นเพราะว่าออกเลขเสือแล้วแซนเสือแล้วว่ะ
โอ้เสือที่ชอ
เออ
คืนนี้ได้ฝันยังจ้ะ
เสียนที่ บ่แรงพันว่าบ่แรงนี่
บ่ได้ยังบ่ผ่านบ่บ่ได้
เออบ่แรงสิผ่านอยู่
<laughs> มื้อใดมันออกอีกวันนี้
ผ่านตีมันถึงแล้วล่ะ
ผ่านแล้วถึงได้ดิเอาได้ดีได้ดิวะ
เออ
มื้อใดมันออกวันนี้
ฮะ
มืออื่นมืออื่น
มื้ออื่นน่ะ
เลขออกจักเทื่อนี่ข่อยอยากจักเด้
ทิศหนึ่งทิศหนึ่งออกสามเทื่อ
สามเทื่อ
เลขลาวเฮานะ
แม่น
ป๊า
มันสิออกจันทร์
ดโต
จะรวยเอ้ย
จันทร์แล้วก็พุธศุกร์
อื
จันทร์พุธศุกร์
แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่ากระกระแสข่าวลือสิบ่ว่าแบบว่าสิออกทุกๆมื้อบัด
ม
เอ้า
ออกทุกมื้อเด้ที่
เพิ่นว่าบ่
ให้คักเนาะ
ผ่านมาเมื่อกี้นี่ฮะ
เสร็จบัดนี้ไผสิหาเงินทัน
เออ
ให้คักไปเนาะ
บาดนี้
ที่ผ่านมาวิทย์เมื่อกี้นี่ออกทุกมื้อนะ
อื
เออฮะ
เงินออกบ่
ม
เลขนี่แหละออกทุกมื้อ
บ่ได้ยินอันอยู่ในเนาะใน
อืม
Facebook เขาเจ้า
อ่า
บ่ข้อยข้อยก็กล้ามาบ่ได้
ลือกัน
จันทร์พุธ
ก็เห็นเขาซื้อคู่มื้อ
เออ
ศุกร์บ่มันออกน่ะ
แม่นจันทร์ฮอดศุกร์เมื่อ
มันจะเลขเลข
อ่
กี้นี่นะ
เวียดเลขจีนเลขอย่าง
า
บ่
ที่เรียก
บ่บ่เลขลาวนั่นแหละ
บ่บ่เกี่ยวลาวได้เพิ่นว่านะ
อื
เออออกคู่มื้ออาทิตย์เมื่อกี้นี่
มันเว้าเอิ้นเพิ่นเว้าหวย
ม
จัก
ราศีพร้อมเด้
อ้าออกซุมื้อว่าอะไรกันเนาะ
อืม
อืม
อ๋ออยู่โหดเลยบาด
ให้คักเนาะ
กับผู้ใดถือมันก็รวยนะ
เจ้าบ่ดีใจบ่เจ้าสิได้เสี่ยงดวง
มันก็ดีใจอยู่แต่มันสิหาเงินซื้อบ่ทันเด้
เงินซื้อมันดิ
เออ
นั่นนี่
<laughs> เพิ่นให้เซ็นกันอยู่ติ
ซ้ำมัน
เออไปซะพี่น้องเอ้ยนั่งโอ้นั่งล้มกันไปสิแหละซ้ำฮอดเวลา
ซ้ำ ซ้ำประเทศไทย
โอ้ทางนั้นไล่
เพิ่น
พอดีงาม
ไป
ยุ่งอยู่วะคน
แม่นจังเลย
โอ้ทั้งลูกชายข่อยปู้โธ่
อันนี้
เฮ็ดหยังเฮ้ยอะนะ เฮ็ดหยังอะนะ ไล่ยุง
เดี๋ยวสิอูดอำนิ่มน้ำผึ้งอยู่
ไล่ยุงพร้อมแล้วเอ้ยควันมาบ่เห็นยุง
<laughs> อืม ยุงหลายดีเนาะ เอาให้ทางบ่อสิงแล้วพักผ่อนก่อนจักหน่อยก็จังสิไปเบิ่งอ่าพุ่นแหละพี่น้องไอ้ดินดอนตอนหยาบแหละตอนนี้ทางกินข้าวกินน้ำอยู่กับพักผ่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้อยู่แคมทางนี่เมื่อยแต่คอแนมรถแล้วเนาะ
เขาก็เมื่อยแน่เฮาคือกัน
อ่า อ่าแม่นบ่
คนใดกายคะแนนคนใดกายคะแนน
คนมาหยังบ่เลยเนาะว่า
มาโหลดดังไผอึกลึกอยู่
อืม <laughs>
พวกหันก็กี้ว่าตกพ้องแล้วลงไปสาบเฮ็ดว่าก็ได้
โอ้คนน่ะบ่
แม่น
อ่าอ่าอ่า
ขี่เจิดลงไป
อืม <laughs> แล้วลงหาเฮ็ด
ตาย อ่ะ
เออเออเออ
โอ้ยว่า
อาสาเดี๋ยวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะอาสบายดีเด้อบ่ทุกคนเนาะโดยสบายดี
โดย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 สบายดีสบายดี แม่มันคืบมากแล้วโว้ยเนาะ
เบิ่งแน่ว่าแสนน่ะเราบกรถแล้วนะเรายันรถเราฮ้อนแดด
พี่ยุม
โอ้บอนกล้องบ่โอ
อ้าวแม่
กล้องมัน
้
นะมาอีกแล้ว
ระเบิดได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่ดำมากเนาะ
แค่กล้องระเบิด
มันฮ้อนเนาะ
มันก็มีแบตคือกันเด้
โอ
มันฮ้อนเด้
้
บังไว้ก่อน
อ๋อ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 
น้อยถ่ายบุญมากก่อน
โดยโดยโดยอ่ะพี่น้องเนาะถ้าบนย่างพี่ก่อนเอาเอาจูไฟได้ใหม่กระตูบบ่สิงบ่แห้งได้มื้อนี้เอออ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะรอทางสบุญมาเลยสิไปเบิ่งอัน
สามร้อย สามร้อย จองมาตีสองร้อย
ดินเล่าว่าซั่นเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้สบุญขอจบก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี